สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ทุกท่านเลยค่ะ พบกับเราช่องพังโมเมพายนะโมนะคะ วันนี้นะโมอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวแม่จะไปดูแม่โมนะคะ พาแม่โมออกกำลังกายเด้อ นะโมไม่ดื้อนะครับ เดี๋ยวจะบอกแม่โมให้นะโมไม่ร้องเลยนะโมเก่งมากเลย เดี๋ยววันหลังก็จะพาน้องนะโมออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้เอากินน้ำก่อนนะคะนี่ ดูหิวหิว กินน้ำแล้วก็จะพาแม่โมกินน้ำแล้วก็อาบน้ำนะคะนี่ อีหยังล่ะติดปาก กินบ่ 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 ทั้งกินทั้งลิ้นค่ะนี่ บ่หิว โอ้ย บ่ให้กินดอกเจ้า อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว เดี๋ยวจะไปหาแม่เด้อ หลาอยู่นี่เด้อ อีกบ่ดน อีกบ่ดน ถ้าหลาเก่งกับแม่โมสิมาหาเร็วๆ ครับ นะโมรับรู้แล้ว นะโมเอ้ย เดี๋ยวแม่จะไปพาแม่โมออกกำลังกายเด้อ อยู่รออยู่ตรงนี้เด้อ แป๊บเดียวก็จะกลับมาหานะโมนะ ไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นสามการบินนะคะนี่ หน้าไป สวยๆ เลย เป็นหมู่บ้านช้างนะคะ ของงานช้างป่า วัดมีลำไย ฮัลโหล สวัสดีแม่โม อ้าว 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 ตอนนี้เราก็ได้ผลไม้นะคะนี่ ผลไม้ของแม่นิสาแล้วก็ของแม่แม่นะคะ ที่เอฟให้เมื่อวาน เราก็เอามาให้กินด้วยแล้วนี่ แล้วก็ส้มนะคะนี่ ส้มเขียวหวาน แล้วก็วิตามินซีกล้วย อุ้ย โอ้ เราก็ได้กินเหมือนกับน้ำโมนะคะนี่ กล้วยเหลือกล้วย แล้วก็ดีดูแลทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ เท่าเทียมกันนะคะนี่ แซ่บบ่ จะพูดเก็บขยะก่อนค่ะ ตอนนี้หนุ่มหล่อของเราไม่อยู่นะคะ ไปรับงานแห่นะคะ ไปรับงานแห่ ดูนมหน่อยแม่โม นมตึงมากเลย เข้าใกล้ได้นะคะนี่แม่โมก็นางเป็นช้างที่ใจเย็นนะคะนี่ใจดี แต่มีลูกชายแล้วโห หวงมากเลยไม่ให้เข้าใกล้เลยนะคะ โอ้ดูนมนางก็เริ่ม <laughs> จะอันนี้แล้วนะคะนี่ตึงอยู่นะคะแต่ นี่เหี่ยวลงนิดๆนะคะนี่ เดี๋ยวพอคุณสิผ้ายางก่อนค่ะมัน เดี๋ยวมึงหางไม่หายหมดเลยอุ้ย ล่นอีกบ่เบิ้งเบิ้งให้เบิ้งนี่ โอ้ย ทรงผมบ่มีสิให้แต่งให้เลยนี่ผมหลุดล่วงหมด นี่ค่ะกล้วยนางก็ได้กินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้กินวิตามินซีไปด้วยค่ะ โอ้ลูกใหญ่ๆต้องกัดก่อนนะคะ แม่โมนางเป็นช้างนิสัยดีนะคะนี่ มังมังเฮ้ยเฮา เฮา เฮา เฮาเฮาเก็บบ่มึง อ๋อก็เริ่มลดตึงไม่เหมือนวันเกาะแรกนะคะนี่ก็ตึงอยู่นะคะนี่ วันแรกตึงกว่านี้ดู แข็งปึ้งเลยนะคะนี่ สงสัยนางจะเจ็บเดี๋ยวจะพาเดินก่อนนะคะนี่ สาวหน่องไปไว้ ดูมุมนี้ค่ะ โอ้ เหมือนตึงตอนน้องนโม <laughs> น้องนโมคลอดใหม่ๆเลยค่ะนี่ ดูนมนาง น่าจะปวดอยู่นะคะนี่ แล้วก็อาจจะไม่อยากขยับเขยื้อนนะคะนี่ เดี๋ยววันนี้แหละพ่อคุณจะพาน้องออกเดินออกกำลังกายนะคะนี่ ฝั่งนี้ก็โอ้โหเต้าใหญ่มากเลย ใส่น้ำให้กินกล้องไหน ฮะ น้ำเพิ่นไหม ดูดีๆนางโอ้ ท้องเหมือนท้องอีกเลยนะคะนี่ กินเก่งนอนเก่งเหมือนกันกับนะโมเลยนะคะ ไม่ร้องนะคะนี่ จะพาเดินลดไขมันในเต้านมก่อน แต่คอก็ไม่บวมแล้วนะคะนี่ ดูค่ะน่าสงสารแม่โมมากเลย จะค่อยกลับมากินไหม
เร็ว
จ้าอาผู้
มาเร็ว แต่ก็น้ำยกขาน้ำยกเอ็ก จ้าเร็ว
เออ ยังทำได้อยู่นะคะนี่ ตอนนี้เราจะพาสาวสวยนะคะลูกเป็นสาวแล้วนะคะแม่โมค่ะ ลูกฉันเป็นไงบ้าง ลูกเธอก็สบายดีไม่ร้องแล้ว
ไป
นะโมสบายดีนะแม่โม ก็คิดถึงแม่โมเหมือนเดิมนั่นแหละ ตอนนี้ก็จะพาสาวสวยของเราเดินออกเที่ยวนะคะนี่ หลังจากเป็นรถพ่วงในมา2 ปีนะคะนี่ เป็นรถพ่วง2 ปีแล้ว ฉันได้เป็นสาวก็วันนี้แหละ นางจะยืนหรือจะตกใจกลัวไหมคะนี่ วันแรกนะคะ ที่อาจจะไม่ได้พ่วงนะคะ วันแรกเลย พ่อจะพาเดินออกกำลังกายนะคะ
ตรง
โอ้ยลิตุนนั่น นมพันดี
ลุกขึ้น
สงสารคุณนายที่เป็นนมมือเล็กก็อันเป็นสาวมือเล็กอันโสดึงขึ้นเนี่ยนะ อ้าวไปแล้วครับเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยช่วยปกปักรักษาสาวสวยของเราด้วยนะ ไปแล้วไปแล้วไปไป เราต้องใส่กำไลนะคะเพราะแม่โม ออกเดินวันแรกนะคะ ในระยะ2 ปีนะคะนี่ หญ้างามงามกัน อยู่บ้านผู้บ่าวมีแต่หญ้างามๆเลย ว่านางยังไม่ชินนะคะนี่ เราต้องใส่กำไลไว้ เอาขาเสียขึ้นให้ไปย่างขางหนึ่งนั่น เออนั่น เดินยืดเส้นยืดสายนะคะนี่ จ้า พายางเล่นก่อน
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ว่าแต่พายางเล่นก่อนจักหน่อย
ออกย่างเดินออกย่างเดิน
ว่าแต่ไปใส่หายคนมาสิเด้อ
เดี๋ยวไปท่านย่างว่าจะพูดหน้า การจะได้จะเน่งมัน เข้าใจเป็นไรเจ้า ปลอดภัย จะกิน ดูโอ้ เที่ยวโอ้ อ๋อ
โอ้บ่ได้มาทางนี้ดุนแล้ว
ได้ อ๋อ
เฮียนผู้ใดเด่นแต่เฮียนผู้ใดเด่น
เรียนสบาย
มามามีโม โอ้ย วันนี้ฉันสบายเนื้อสบายตัวจังไม่มีรถพ่วง พ่วงไม่มีเลย เดินมาในป่านะคะตอนนี้
กวดเข้าไปกวดเข้าไป <laughs> จะได้ข่าวงามบ่ เดี๋ยวมา
โอ้มองนี่บ้างนี่
<laughs> อย่าแล้วของเขา มันกะคืออยู่ห่าง มองคือกะคือแต่หน้าหนาวเลื่อนละหน้าน้ำคลองม้วนกันมิตรญาหน้าถ้ำ
เป็นป่านะคะนี่
ปีหน้าว่ากันไหม
โอ้ เขามาในป่าเลยตอนนี้
ฝึกลูกสาวก่อนฝึกลูกสาวก่อน
โอ้ ถ้ามากับลูกชายนี้ตกใจกลัวนะคะนี่ ไปไปไป โอ้ยนมคัดขา <laughs> ยาง อ้าวหัวนมแดงแล้ว คุณนายเอ้ยสงสารจังเลย เราจะพาเดินอ้อมไปนะคะนี่ ชมวิวแปลกๆแม่โมไม่เคยเห็นเด้อนี่ แม่โมมาอยู่นี่4 ปีแล้วพระท่านเห็นฟังนี่เลยค่ะนี่ ครั้งแรกด้วยนะคะนี่ ครั้งแรกที่เข้ามาในป่าแต่นางก็ คุณตาเจาะไม่กล้าพาเดินนะนี่ คุณตาเจาะกลัวพาวิ่งนะคะพาแม่โมวิ่งนะคะนี่ เพราะว่าคุณตา เคยเลี้ยงตั้งแต่นโมแม่โมยังเล็กๆค่ะนี่ แถวนี้เป็นป่านะคะนี่ โอ้โหเสียงนมมันถูขาไหมคะนี่
ดู
กินส้มไปด้วย บ่กิน ห่วงหมู ฉันเป็นห่วงลูกชายไม่ต้องเป็นห่วงนะโมเนอะแม่โม นะโมสบายดี ก็หยุดร้องแล้ว
บ่ดูกินอยู่ดิ
นะโมบอกว่า เป็นกำลังใจให้แม่นะสู้ๆ นะโมจะเอาน้องให้ผมเร็วๆนะว่าจะ อ้อมไปทางไหนกันใช่
นี่ไปโอ้มาหาเมีย
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเลยจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ